quang đầu yên trong lớp sáng vừa ใแดงแดงยังเต้นอยู่ถึงแม้นางกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่งที่จะสู้ทุกชิ้งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเพียนต้องมีขู่ขู่เปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนปากข้างบ้านต้องหลอนเรรมนดวงตะเินจะหลับแสงหัวใจแดงแดงยังเต้นอยู่ถึงแม้นางกายจะเบิดแห้งบ่มีแม่งที่จะสู้ทุกชิ้งทุกอย่างทั้งโลกใบนี้ถ้ามีนักเพียนต้องมีขู่ขู่เปิดฟังเพลงตัวเองฟังจนปากข้างบ้านต้องหลอน อย่าไปสนอย่าไปคิดกับคำว่าเอาคนเหล่านั้นต้นถึงชีวิตของคนเอามันต่างกันอนาคตยังเหาไกลอปุปสรรคต้องฝ่าฟันถึงบ่แม่ในวันนี้ก็คงต้องมีในสักวันบ่มีไัยที่จะเก่งในวันแรกที่ได้เกิดชีวิตนี้ต้องได้ลองต้องได้เห็นต้องได้เปิดมีเรื่องราวอีกหลากหลายมีทั้งชายมีทั้งเกิดทุกทุกอย่าง đó là cái <laughs> cái <laughs> cái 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 好的,好的